สวัสดีครับ วันนี้ผมวิกเตอร์อยู่กับรถสุดเท่คันนี้ครับ The City Hatchback e:HEV นั่นเองครับ นี่ <laughs> นาซาก็พาเธอกลับมาไม่ได้
ไม่ใช่เข็มก็เจอได้
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
อร่อยมากๆเลย
และวันนี้ผมกับรถสุดเท่หนึ่งคัน จะไปรับเพื่อนสุดพิเศษหนึ่งคนกันครับ เพื่อจะมาขับรถพูดคุยเรื่องราวเกี่ยวกับไลฟ์สไตล์ชิลๆกันฮะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe Channel YouTube ของ Honda Thailand กันด้วยนะครับ หรือว่าทาง Facebook Page Honda Thailand ครับ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลย Let's go และตอนนี้ผมอยู่กับแขกรับเชิญของเราในวันนี้แล้วนะครับ คุณ Kanomroo นั่นเอง
เย้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขออนุญาตเรียกพี่หนมละกันได้ไหม
อ๋อ ได้เลย ใครๆก็เรียกแบบว่าพี่หนมอะไรแบบนี้
พี่หนมทำไมถึงชื่อ Kanomroo มีที่มาที่ไปอย่างไรครับ
มันเหมือนกับว่าตอนเด็กๆเราชื่อนัทใช่ไหมแล้วเพื่อนอ่ะชอบเรียกเราว่าโดนัทแล้วมันก็คือเพื่อนเหมือนหากิมมิกเล่นไปเรื่อยเขาก็เรียกเราว่าขนมมีรูเป็นโดนัทนั่นแหละก็คือมีรูตรงกลางอะไรอย่างงี้
อ๋ อ กลมๆมีรูตรงกลาง หลายๆคนเนี่ยอาจจะรู้จักพี่หนมในฐานะของเกมเมอร์หรือว่าสตรีมเมอร์ใช่ไหมครับแต่ผมอยากจะบอกเลยว่าจริงๆแล้วอ่ะพี่หนมอ่ะเสียงดีมาก
อืม ค่ะ
ร้องเพลง cover มาก่อน
ใช
หลายเพลง่มากด้วยไม่ธรรมดาทำไมอ่ะทำไมพี่ทำไมมันมาจากการร้องเพลง
อืม คือ ต้องบอกว่าคนเนี่ยที่รู้จัก Kanomroo เนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นชื่อแรกที่มาจากเกมเมอร์ด้วย มันมาจากว่าเราร้อง
ครับ
cover ใน YouTube เจ็ด แปด เก้า ปีคือสมัยตั้งแต่แบบเขาทำแรกๆตั้งแต่ยังหารายได้สร้างรายได้ไม่ได้
มีร้องเพลง cover แล้วก็มาออกซิงเกิล
อืม อ่าใช่ นาซาก็พาเธอกลับมาไม่ได้
คนฟังเยอะมาก
คนที่แต่งก็คือร้องด้วยกันนั่นแหละซีเกม
ครับ
อ่าบอกว่าแบบเราอยากได้แบบนอกโลกหน่อยล้ำๆใช่พูดถึงล้ำๆนะมันก็คือแบบเป็นถึงนาซาแล้วก็
นอกโลกล้ำๆหน่อย เออ
นอกโลกไปนาซาเลย
ไม่ใช่แค่เพลงเท่านั้นที่ล้ำ
เอ้ย
วันนี้รถที่ผมขับเนี่ยก็ล้ำเหมือนกัน
มันล้ำยังไง
โอ้โห
ล้ำหน้าเหรอ
ไม่ไม่ใช่ล้ำหน้าไม่ใช่ฟุตบอลนะฮะหมายถึงว่าเทคโนโลยี
ไม่ใช่อ๋อไม่ ไม่
นี่พี่
อ่ะ
พี่เห็นหน้าจอตรงนี้ปะทันสมัยมากต่อ
อ๋อ
iPhone ได้เลยพี่ใครที่ใช้
อ้าวเหรอ
Apple นะ สามารถแบบลิงก์ต่อได้เลย
อย่างนี้ก็คือ Apple CarPlay
แน่นอนพี่ แล้วก็สั่งด้วยระบบเสียงก็ได้ Siri ไงพี่
อ่าหวัดดีซิริ
ลองเลยดีกว่า ลองเลยดีกว่าพี่ผมขออนุญาต
อ่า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 ได้
เปิดสักเพลงได้ไหมพี่ เอาเพลงนี้แหละ
ได้ครับ
นาซาก็พาเธอกลับมาไม่ได้
ได้
Siri เปิดเพลง นาซาก็พาเธอกลับมาไม่ได้
กำลังเล่นนาซ่าก็พาเธอกลับมาไม่ได้ โดย Kanomroo
<laughs> ไม่เป็นไร Siri เราให้อภัยเธอ
อาจจะเป็น ภาษาเทพภาษาเทพ
ภาษาเทพภาษา Siri นะ
อ๋อเขาเปิดได้เลยอย่างนี้
เปิดได้เลยพี่
เนิ่นนานจน
เป็นไง
โอ้โห
เสียงก็ดี
ล้ำมาก
เฮ้ยเสียงใสว่ะออกซิงเกิลกับเล่นเกมอันไหนมาก่อนพี่
ออกเพลงค่ะซิงเกิล
ออกซิงเกิลมาก่อน
ใช่
ตอนนั้นวิกว่ามันก็มันก็มีกระแสแล้วนะพี่ก็น่าจะดังจากการร้องเพลงได้ทำไมถึงแบบสวิชมาเป็น
อ่า
way ของเกมได้ครับพี่
ช่วงนั้นมันมีโอกาสได้ไปเป็นพิธีกรเขา
เป็นพิธีกรก่อน
ตอนนั้นนะเขาหาพิธีกรที่แบบเล่นเกมนี้ได้ด้วย
ไม่ใช่แค่เป็นพิธีกรทั่วไปอย่างเอาผมอย่างเงี้ยไปพากย์กับคนที่เล่นเกม
ใช่เหมือนกับเขาก็อยากจะให้พิธีกรเนี่ยเข้าใจด้วยแล้วพอดีเราไป
เออ
cast แล้วก็เออได้พอดี
เคยเล่นเกมแข่งรถบ้างไหมพี่
เคยเล่นสมัยที่แบบมีจอยแข่งกับเพื่อนยังไง
ตอนนั้นเล่นเก่งไหมพี่
โหยแต่มันก็แบบเราก็จะตกขอบตลอดอะ
บางทีก็
ถ้าเราไม่ได้เล่นบ่อยเราอาจจะ
แหกโค้งกันไปไปชนรั้วชนขอบชนเสาอะไรก็ว่ากันไปใช่ไหมอันนั้นใน่เกมพี่
ใช่เราก็จะ ใช อืม
แต่ชีวิตจริงคันนี้เนี่ยถ้าปกติแล้วเราใช้ชีวิตขับรถทั่วไปในเมืองมันก็ปลอดภัยพี่ก็เพราะว่าคันนี้เขามี Honda Sensing พี่
บางทีเราแบบเมอเมอ
เมื่อเมื่อหรือเราเผลอเผลอเผลอหลับในหลับในเขาก็จะล็อกกลับเข้ามาในเลนหรือว่า
อ่าอ่าเพลอเพลอหรือว่าเขา อ๋อแต่ว่าเราต้องเลือกโหมดนี้
ใช่พี่หรือว่ามีคนเดินตัดหน้าหรืออะไรมีมอทรงมอไซค์อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ทันสมัยมากพี่เมื่อกี้เห็นบอกว่าพี่หนุ่มเนี่ยเล่นเกมขับรถด้วย
อ่า
รถที่เลือกส่วนใหญ่แล้วจะเป็นรถแบบไหนครับพี่
ถ้ารถในเกมเราก็จะเน้นแบบซิ่งซิ่งหน่อย
เฮ้ยพี่หนมอย่างคันเนี้ยที่วันนี้ผมขับมารับพี่หนมเนี่ยมันก็ซิ่งได้นะหนึ่งมันแรงไอแรงเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วแต่สองก็คือลดมลพิษครับพี่รักโลกกันหน่อย
อืม อืม ครับ อ่า ใช่ใช่ใช่
เราทำอะไรก็ต้องคิดถึงส่วนรวมคิดถึงสิ่งแวดล้อมพี่อย่างคันเนี้ยตอบโจทย์คนรุ่นใหม่เลย
อืม อืม
ขับในเมืองก็ได้ประหยัดน้ำมันรักโลก
ด้วยเนาะ อ่า
ซิ่งอีก
เวลาถ้าหมดว่าไม่ไม่ได้ขับซิ่งมันก็ประหยัดไงอืม
ขับในเมืองพี่โหสบายผมบอกเลยเอาละครับทุกคนเราได้เห็นความล้ำเราได้ฟังเพลงเพราะๆไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปจอดเล่นเกมกันสักหน่อยไหม
ในเมือง ได้ดิครับ
เออวันนี้ผมอยู่กับสุดยอดสตรีมเมอร์เกมเมอร์ทั้งทีนะฮะผมอยากรู้ step แบบว่าพวกแบบ e-sport เงี้ยเขาเล่นกันยังไงเดี๋ยวผมจะพาพี่ไปจอดและพับเบาะข้างหลังเนี่ยพี่เล่นตรงนี้เลย
อ๋อ นั่งเล่นกันในรถนี่เลยเหรอ
เล่นกันในรถนี้เลย
มีที่ว่างพอเหรอ
โอ้โหพี่เรียกว่ามีที่ว่างเกินเลยดีกว่า
โอ้โห
ไม่ใช่แค่ที่ว่างพอ space ใหญ่มากพี่เดี๋ยวเราดูมากันว่าพื้นที่ในรถคันนี้เนี่ยเล่นเกมหรือว่าใช้ชีวิตอยู่ในรถคันนี้ใช้ไลฟ์สไตล์อยู่ในรถคันนี้เนี่ยมันจะสะดวกสบายขนาดไหน
อ่า อ่าฮะ
นะครับไปหาที่จอดกันทุกคน
ไปค่ะ
let's go นี่มาแล้วเป็นยังไง
โอ้โห
เมื่อกี้เรายังนั่งข้างหน้าอยู่เลยนะพี่
ใช่คือตอนแรกอะคิดว่าเป็นการพับจากอันเนี้ยพับลงมา
แต่ไม่ใช่
แม่เออ
พับข้างหน้าครับผม
เซอร์ไพรส์มากเพราะว่าการพับข้างหน้าแบบเนี้ยมันได้พื้นที่ข้างหน้าด้วยไง
ถ้าสังเกตจะเห็นว่าเบาะด้านหน้านี้ใช่ไหมที่เมื่อกี้เรานั่งพิงอะ
ตรงนี้อ่ะ อืมอืม
มันมาแตะถึงนี่เลยเห็นป่ะอันนี้เขาเรียกว่า refresh mode
เออ refresh mode
ใช่นั่งพักผ่อนก็คือเหมือนกับ refresh ร่างกายตัวเองเหยียดขาพักผ่อนสบายใจอะไรเงี้ยแต่วันนี้
อืม
เราจะไม่ได้สบายแน่นอน เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าเดี๋ยวเราจะมาเล่นเกมกันหนึ่งหนึ่งแล้วกัน
<laughs> อ่าหนึ่งหนึ่ง
ส่วนใหญ่นะที่ผมเจอนะก็คือเล่นห้าห้าเนี่ยแหละไอ้ฝั่งนั้นพิมพ์มาหนึ่งหนึ่งเปล่าเออ
อ่า อ่า เออวัดกันเลยดีกว่ามาไม่ใช่เข็มก็เจอได้
ใช่ไหม เอ้ยเอ้ยเอ้ยมาแล้วมาแล้วจิตวิญญาณแห่งสตรีมเมอร์วันนี้ผมไม่ได้เล่นเองแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมีให้ทีมงานเล่นให้ผมอยากจะลองเป็นแบบ
เอ้ย อ่า นักพากย์เหรอ
นักพากย์พี่
เอ้ย อ่า
เอาละครับทุกคนและตอนนี้เกมเริ่มแล้วนะครับ เป็นการเจอกัน หนึ่งหนึ่งนะฮะระหว่างทีมงาน
อ่า วู้ฮู้
กับ ฝั่งนี้คุณขนมรูจากบุรีรัมย์ไปแล้วไปแล้วเลเวลต้นๆนะฮะตอนแรกเลเวลหนึ่งยังไม่ค่อยมีอะไรมาก
เออ ก็ จริงแล้วว่าเราก็พยายามเหมือนแบบว่าเก็บ creep ให้ได้เพื่อให้ได้เงินเยอะๆนั่นแหละจริงๆ
เอาเงินก่อนสำคัญ
ใช่เงินในเกมสำคัญเพื่อมาฟาร์มแบบเราได้ของ item
อ๋อ
เราก็จะได้เปรียบเขาสมมติเราออกของตัวนี้เราก็จะตีแรงขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยมีสอนเทคนิคด้วยทุกคน
หลัก หลักๆเราก็คือเหมือนกับเขาบอกว่าเล่น carry คือต้องรวยตี creep ได้เยอะๆใช
ต้องตีแรงๆอ่ะว่างั้นเถอะตัว damage ไม่ต้องคิดอะไรมากซื้อของให้มันเข้ากับตัวเราเฮ้ยเขาตีเราแล้วอ่ะเขาซ่อนในพงหญ้า
่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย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 เขาไม่ธรรมดาเขาไม่ธรรมดาเขาไม่ธรรมดาโอ้โอ้โอ้ฟัง
เอาฮิวเอาฮิวเว้ย ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาโอ้เขาฟันแรงมากเลยเขาฟันแรงมากเลย
อุ้ยเขาฟันไม่พักเลยนะ
เราจุกหลบเราจุกหลบอุ้ยรอดเข้าป้อมก่อนพอดีครับผม
อืมอืม โอ้โห
โอ้โหเดือดว่ะ
อุ้ยเขาเอาเอาเรื่องอยู่นะ
เดือดว่ะ นี่ เพิ่งต้นเกมอ่ะ
ทีมงาน ทีมงานดุอยู่นะ
ดูอยู่ไหม
ดุดุอย่างนี้เขาเรียกว่าเกมตึง
เล่นที่มือแต่ร้อนที่
ร้อนที่หัวต้องเพิ่มแอร์แล้วค่ะเพิ่มแอร์
ร้อนที่หัว พึ่งแอร์มาเลยครับเล่นให้สบายใจเลยฮะผมปรับแอร์ให้
เล่นที่มือ โอ้โห อุ้ยแต่ว่าข้างตอนแรกก็คือคิดว่านั่งข้างหลังเราจะร้อนนะแต่ว่าแอร์ข้างหลังก็เย็นนะ
ร้อนไหม เย็นไหมพี่
เย็น
เล่นเกมด้านหลังสบายใจนะทุกคนนี่ดูเรามีแอร์
อืม
refresh mode นะฮะ เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นจะโดนไหมจะโอ้ยโดนแล้วนะครับ
เลือดหมดแล้ว โอ้ยเขาจะตีบ้านแตกแล้วโอ้ยใจเย็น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 
เฮ้ยเขาตีเขาเขามาถึงป้อมเราแล้วเขามาถึงป้อมเราแล้วมันมาตีหน้าป้อมเลยไม่
อ้า
โอ้ no
ไวมากเป็นเกมที่ไวมากจริงๆนะ
สรุปแล้วในการแข่งขันดวลหนึ่งหนึ่งวันนี้ ฝั่งขนมรูเป็นฝ่ายแพ้ครับผม defeat นะฮะ แต่ผมบอกก่อนเลยเมื่อกี้ผมไม่ได้เกริ่นไปตอนเริ่ม
อ่ะ
เกมของเราเนี่ยผู้แพ้มีบทลงโทษนะครับ
เอ้ยได้ไงอ่ะไม่เห็นบอกไว้เลยที่ไม่เล่นก็เพราะอย่างนี้แน่ๆเลย
เพราะอย่างนี้จะได้ไม่โดนบทลงโทษเล่นแพ้มีบทลงโทษแต่บทลงโทษเราไม่แรงพี่แต่มันต้องมีสักหน่อยนึงเป็นกิมมิคเอาล่ะพี่ขนมรูวันนี้โอ้โหได้อยู่กันทั้งวันเลยนั่งรถสบายๆวันนี้รู้สึกไงบ้างฮะวันนี้
ได้ได้ ครับ อ่า ค่ะ สนุกมากพอวันนี้ได้มาลองนั่งคันนี้เนี่ยรู้สึกเซอร์ไพรส์มาก
ใช่ไหม
เพราะว่ามันสบายแล้วก็มันมันมี functional ที่แบบว่าหลากหลายมากเหมาะกับแบบใช้ใน่เมืองอะไรอย่างเงี้ยไม่ว่าจะเป็นไฮบริดเอยต่างๆแล้วก็แบบเรื่องแบบ
ใช
Apple CarPlay แล้วก็
อืม
เนี่ยที่ชอบก็คือมันปรับเบาะแบบเนี้ยที่
refresh mode แบบนี้ใช่ไหมสบายๆยืดขาได้เฮ้ยสบายมาก
ใช่ ใช่ สบาย
เหมาะกับคนในเมืองแล้วก็เหมาะกับทุกๆไลฟ์สไตล์เลย
ใช่
นะครับจะซิ่งหรือว่าจะเก็บของเยอะ
อืม
รวมไปถึงระบบความปลอดภัยสุดยอดมากเลยมีผลงานใหม่ๆมั้งไหมพี่ฝากได้เลยนะให้กับแฟนๆทุกคนได้ติดตามกันเชิญเลยครับพี่
ค่ะ ได้ค่ะ ก็ ช่วงนี้ก็ในไลฟ์ก็จะมี live stream เกมเนี่ยแหละค่ะก็สามารถไปดูได้ที่ช่องขนมรูไลฟ์นะคะเป็น Facebook แล้วก็ใน
ครับ ครับผม
YouTube มีขนมรูธรรมดาคือจะเป็นอัพเพลง
ครับ
แล้วก็ขนมรูสตูดิโอเนี่ยเป็นพวกไลฟ์สไตล์ต่าง
อย่าลืมไปดูกันนะครับแล้วก็ฝากผลงานของพี่ขนมรูด้วยนะครับสำหรับคุณผู้ชมนะครับใครอยากจะติดตามข่าวสารข้อมูลต่างๆของ Honda นะครับสามารถเข้าไปกดไลค์กด Subscribe กันได้นะครับที่ Channel YouTube Honda Thailand หรือว่าทางเพจ Facebook Honda Thailand ได้เช่นเดียวกันครับแล้ววันนี้ต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญของเรามากเลยนะฮะวันนี้สนุกมากเลยครับพี่
ๆสนุกมากเลยค่ะ
ขอบคุณพี่ขนมรูมากเลยนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายนะทุกคน
บาย
จะให้พี่ Kanomroo กินโดนัทหน้าวาซาบิด้วย
โอ้โห
เราเอาโชยุเพิ่มไหมพี่
อือหืออะไรกันครับเนี่ย เป็นรายการที่โหดมากๆค่ะทุกคน กินแล้วนะคะ ขอโชยุหน่อยได้ไหมคะ อร่อยมากๆเลย